สวัสดีครับ วันนี้พบเกม One Piece Treasure ของครับ Mr.K ก็วันนี้ครับเป็นวันเกิดอุซปนะครับ แล้วก็เป็นวันโกหกโลกด้วย ซึ่งตัวละครของกลุ่มหมวกฟาง ลูฟี่ซันจิ โซโล นามิ โรบินชอปเปอร์ แฟรงกี้ โซคิง จินเบ ทั้งหมดนี้ ไม่มีอีเวนต์วันเกิด ไม่มีกาชาวันเกิด ยกเว้นอุซปคนเดียว อุซปนะครับมันคือตัวละครตัวเดียวเลยที่มีกาชาวันเกิด แล้วก็อีเวนต์ของวันเกิดทุกปีนะ สุดยอดไหมอุซปอะ <laughs> สุดยอดนะครับซึ่งวันนี้ครับก็จะมีด่านของวันเกิดเนาะซึ่งยังไม่รู้ว่า เล่นยังไงนะ มาเล่นพร้อมกันในคลิปนี้นะครับ แล้วก็มีกาชาครับกาชาฟรีของอุซปด้วยก็เป็นกาชาของวันเกิดอุซปเนาะก็ อุซปนั่นแหละ ยังไงก็อุซปนะครับ ดูยังไงก็อุซปแน่ๆครับจมูกยาวๆครับ อุซปนั่นแหละ <laughs> ก็อุซปอะจะให้พูดอะไรอะมันคืออุซปอะใช่ไหมล่ะเออเนาะมา กาชาของ ซุปเปอร์อุซปนะครับเฟสนะครับ <laughs> กาชาอุซปนะ แต่ก่อนอื่นนะครับเราไปลงด่านก่อนนะ ไม่รู้ว่าด่านมันยากหรือง่ายอะไรนะครับ ก็เป็นด่านนะครับ ซึ่งถ้าหากคุณผ่านก็จะได้เป็นลูฟี่ร่างพิเศษร่างนี้มาด้วย นี่เลย เห็นว่าร่างนี้มันจะมีการเปลี่ยนร่างเป็นตอนแก่ด้วยนะ ไม่รู้ว่าเปลี่ยนไงนะเรามาดูพร้อมกันนะครับ skill ดีไหมกับตันก็คือเพิ่มโจมตีทั้งหมด ฮะ เพิ่มโจมตีให้ทุกตัวนะครับ 5.6 เท่า โอ้โห 5.6 เท่า ไอ้ไม่ถึงนะ อันนี้มันจริงจังวะเนี่ย เพิ่มโจมตี 5.6 เท่า แล้วก็ฮิวเลือดตอนจบ turn 565,670 อันนี้ลงมาจริงจังมะเนี่ย ฮิวเลือด 500,000 โจมตีทั้งหมด 5.6 เท่า นี่มันระดับ limited ชัดๆเลยนะ นี่มันยิ่งกว่า limited ด้วย เพราะมันฮิวเลือด 500,000 น่ะ ฮิวเลือดแรงโคตรๆ 500,000 เอ้ยจริงจังมะเนี่ย ส่วนไม้ตาย ลดโจมตีของฝั่งเรานะครับลดโจมตีของฝั่งเราลง 70 turn โอ้โหเยอะชิบหาย แล้วก็จะล้างเกราะ ล้างเกราะ barrier ศัตรูทั้งหมด 99 turn ล้างโซ่ช็อตใบกัปตัน 7 turn เปลี่ยนแก้วตัวเองให้กลายเป็นแก้วของเนื้อนะครับ เอ้ยมึงจริงจังปะเนี่ย <laughs> นะ ไม่นะ skill มัน โกงไปปะเนี่ยเฮ้ย บ้าบออ่ะฮิวเลือด 500,000 โอ้โห ไม่ตายก็บ้าบอนะ support ธรรมดาเนาะมาดู มาเลยครับ อะไรวะ อันนี้วันโกหกโลกมันหลอกปะเนี่ย skill มันโคตรบ้าเลยนะส่วนชอปเปอร์ skill ธรรมดาไม่มีอะไรครับแล้วก็ไอ้กิกกี้ดิกิกกี้มีอะไรไหมไม่มีนะครับมา ลุยกันเลย ไม่รู้ว่าเล่นยังไงไม่รู้ว่าจะผ่านได้หรือเปล่านะมาลุยพร้อมกันครับซึ่ง <laughs> skill ไม่ค่อยบ้าบอเลยอ่ะ นี่มันโคตร limited ตัวฟรีนะแล้วก็บอกก่อนนะครับว่าถ้าหากมันผ่านไปครบ1วันแล้วพรุ่งนี้วันที่พรุ่งนี้ตอนบ่าย 3ด่านจะหายไปนะเพราะงั้นก็รีบเล่นกันนะครับถ้าหากด่านหายไปเนี่ยจะหาลูฟี่ร่างนี้ไม่ได้แล้วนะ มันเป็นตัวละครพิเศษเฉพาะวันเกิดอุซปนะครับโอ้ศัตรูเป็น มันหุ่นอะไรนะหุ่นที่เป็นคู่ม้าลืมชื่อแฮะอันนี้เป็นครั้งแรกที่เห็นในเกมเนี่ยไอหุ่นพวกเนี้ยมาตีครับ ลูฟี่สุดยอด อีกเลือด500,000คือเลือดเราต้องมีแค่14,000อะ ใช่ไหมตบเธอปุ๊บ500,000 <laughs> หิวเลือดทีละ500,000ครับโคตรบ้าบอเลยครับบอนนี่ เป็นไง <laughs> เป็นไงผมเพิ่งเห็น เวลาไม้ตายของลูฟี่ครับอยู่ที่54 turn <laughs> 54 turn เล่นตอนนี้ผ่านอีกสัก10ด่านนะถึงเต็มอ่ะ54 turn นะครับไม้ตาย cooldown นานโคตรๆเลยครับ แล้วก็บอสครับบอนนี่ครับ มีอะไรเอ่ย ไม้ตายลูฟี่ไวขึ้นจับช็อตนะครับโซ่นะครับ แล้วก็ เกราะ barrier แล้วก็พวกบอนนี่กับไอ้เจ้าหุ่นของคุมะก็จะตีภายใน41 turn นะครับ <laughs> มาดูครับไม้ตายของลูฟี่นะครับตัวละครพิเศษนะ What เอ้ย อะไรนะ คือแบบ พอกดไม่ตายแล้วกลายเป็นร่างแก่เหรอ เอ้ยไอ้นี่ สบาย <laughs> พูดไม่ออกเลยเอ้ย คือแบบนึกว่าจะมีการอัปเกรดร่างคือกดมาตายปุ๊บแก่เหรอ นี่ครับได้เลยครับลูฟี่ร่างแก่ ไอ้ร่างหนุ่มอ่ะ ลูฟี่แก่ครับอายุ70ปีนะครับก็เป็นอนาคตแบบผิดพลาดนะซึ่งอาจารย์โอดะเขาได้เขียนอยู่ในBBS ว่ามันจะมีอนาคตแบบที่ถูกต้องกับอนาคตที่ผิดพลาดซึ่งนี่คืออนาคตที่ผิดพลาดของลูฟี่ ในอายุ70ปีเนาะอาจจะเป็นแบบว่าไม่ได้เป็นโจรสลัดเป็นพวกขี้เมาธรรมดาอะไรงี้เนาะก็เลยเป็นอนาคตที่ผิดพลาดนะครับของลูฟี่ ค่า cost 70 นี่คือตัวละครนะครับที่มีค่า cost นะครับสูงสุดถ้าหากไม่นับมังกรฟ้านะมังกรฟ้าคือค่า cost อยู่ที่99นะครับนี่คือลูฟี่แก่นะครับ cooldown ไม้ตายอยู่ที่77 turn นะครับ 77 turn นะครับ ตังก็คือจะลดเลือดตัวเองลง 10% ทุก turn นะครับแล้วก็จะเพิ่มโจมตี ตัวเองนะครับ 3.5 เท่านะครับ แล้วก็ จะ กันการถูกเพิ่มเวลาของไม้ตาย2 turn นะครับส่วนไม้ตายก็จะมีการ ลด cooldown skill ของตัวทั้งหมด2 turn นะครับ ลดโจมตีศัตรูทั้งหมดได้ 70% 3 turn นะครับล้างอาการ buff โจมตี buff บ้าคลั่ง แล้วก็ buff โจมตี buff บ้าคลั่งของศัตรูออกทั้งหมด99 turn เพิ่ม turn ศัตรูทั้งหมดได้2 turn นะครับลูฟี่ร่างแก่นะ โอ้ ดูสิยืนอ้าวกดผิดกันดู skill หน่อย แล้วลูฟี่ร่างหนุ่มอ่ะจะเอามาไงอ่ะ จบแล้วครับด่านของอีเวนต์วันเกิดของ อุซปนะครับแล้วลูฟี่ร่างหนุ่มผมจะเอามายังไงครับพี่ครับ อันนี้คืออ้าว กลายเป็นร่างหนุ่ม ไปนะ อ้าวกลายเป็นร่างแก่อ๋อ อะไรวะ ในรูปคือร่างหนุ่มพอกดเข้าไปคือร่างแก่แล้วจะกลับมาเป็นร่างหนุ่มยังไงอ่ะ อันนี้คือถือว่าค่อนข้างจะ แปลกมากๆนะครับ แปลว่าลุงมันไม่ให้เล่นร่างหนุ่มเพราะร่างหนุ่มมันเกิน มันโกงเกินไปเพราะร่างหนุ่มมันเป็นแบบเหมือน limited ย่อยๆอ่ะมันฮิวเลือดตั้ง500,000บ้าบอถึงว่า มาก็เวอร์วังอลังการเป็นทีมของสีม่วงนะครับของในโหมด PVP นะ ทีมม่วงเนาะโอเคก็ประมาณนี้แหละเป็นลูฟี่ร่างแก่ที่ไม่มีร่างหนุ่มให้เล่นจริงเด็ รู้สึกเสียดายฮะ แต่คงไม่มีหรอกเพราะ skill มันโกงเกินไปเรียกว่าโกงแบบโคตรๆเลยบ้าบอ คือแบบ <laughs> ไม่มีจริงใช่ไหม โอเคครับก็ได้มาแค่เป็นลูฟี่แก่หนึ่งตัวเนาะมาเปิดกาชาครับอุซปครับเข้ามาขายของกันสักครู่นะครับก็วันนี้ครับผมจะมาแนะนำครับร้านขาย ID ดองเพชรเนาะร้านของซอมบี้ลัสนะครับก็เป็นร้านขาย ID ดองเพชรที่ราคาไม่แพงนะครับแถมมีหลายเกมมากๆครับสินค้าเยอะมากๆเลยนะ ก็มีทั้งเกมของ One Piece Bounty Rush นะครับ One Piece Treasure Cruise ก็มีนะ Bleach Brave Souls นะครับDragon Ball Legends แล้วก็มีเกม Black Clover นะครับส่วนไอ้เจ้าเกมของOne Piece Treasure Cruise เนี่ยอยู่ด้านล่างครับต้องกดคำว่าดูทั้งหมดนะ นี่ครับ One Piece Treasure Cruise ครับก็มีขายเช่นเดียวกันนะครับซึ่งก็จะมี ID แบบว่า วัดดวงราคา10 บาทด้วยนะครับคือคุณแค่จ่าย10 บาทแล้วก็วัดดวงสุ่ม ID ก็มีด้วยเหมือนกันนะเผื่อคุณดวงดีนะครับเห็นไหม10 บาทมีสิทธิ์นะแต่ก็มีเกลือเหมือนกันนะครับถ้าคุณคิดว่าคุณดวงดีลองดูก็ได้10 บาทอาจจะได้ ID ดองเพชรเยอะๆมานะครับ ราคาก็ไปทั้ง300 700ก็มีเหมือนกันเนาะก็แล้วแต่ว่าคุณจะเลือกครับก็มีขายหลายเกมนะ ร้านของ Zombie Rush นะครับลิงก์ของร้านอยู่ใต้คลิปหรือ search หาใน Google ขึ้นด้วยเหมือนกันครับ Zombie Rush ครับ ในประกาศเกมครับบอกว่าเดี๋ยวหลังวันที่ 5 เมษายนจะมีของอัปเกรดRB หลักของลูฟี่ตัวนี้มา อาจจะมีการขายลูฟี่ตัวนี้แบบซ้ำๆมาก็ได้ให้เรากินกันเองเนาะในวันที่หลังจาก 5 เมษายนเนี่ยก็รอดูเนาะว่าจะมีร่างหนุ่มกลับมาหรือเปล่าว่าตอนนี้มันเป็นร่างแก่ไง <laughs> โอเคมาช่างมันเถอะ เอาต่อไปครับแล้วก็อย่าลืมนะครับว่าลูฟี่เนี่ยลงเล่นนะครับอย่าลืมลงนะเดี๋ยวหาไม่ได้จะยุ่งนะครับ แล้วก็กาชาอุซปนะครับอุซปของแท้ครับ 100% นะครับ ในกาชามีอุซปสีขาวครับอุซปคู่กับลุจินะครับอุซปนั่งเก้าอี้นะครับแล้วก็อุซปลุจิอีกตัวหนึ่งนะครับอุซปกำลังกินผลปีศาจนะครับ ประมาณนี้เนาะกาชาอุซปนะครับมาเปิดกันเลยมา มีข้อมูลหลังตู้ไหมไม่มีก็ช่างเถอะก็แน่นอนว่าออกอุซปแน่นอนครับมา เลือกกันเลยกาชาอุซปของแท้ 100% นะครับ คือมันจะออกใบแดงไหมวะ มา อุซป สักใบไม่แดงเนี่ยมาแดงมาแดงมาสักใบหนึ่งก็ไม่ออกเลย เอาครับตัวแรกครับอุซปครับร่างของอีลาฟนะครับต่อไปครับอุซปกำลังกินผลปีศาจนะครับ แล้วก็อุซปนั่งเก้าอี้ครับต่อไปคือจะเป็นอุซปซ้ำครับ แล้วก็เป็นอุซปคู่กะลุจินะครับไม่รู้ว่าไปคู่กันได้ไงเนาะอุซปเนี่ย แล้วอุซปนั่งเก้าอี้อีกแล้ว ซ้ำ เลยแล้วครับอุซปเป็นตัวน้อยนะต้องเข้าใจหน่อยนะครับอุซปชุดสีขาวนะครับชุดใหม่นะอุซปตัวนี้ครับ อุซปยีราฟอีกแล้วครับแล้วก็10นะครับ11นะครับใบทองไม่แดงคือถ้าแดงอะไรจะออกอะ อะไรอะ ฮะชาร์จเหรออะไรอะ อุซปของจริง ว้าวแจกอุซปของจริงนะครับ เป็น6ดาว อุซปนะครับ อันนี้ขอ พูดจริงจังหน่อยนะ เมื่อไหร่อุซปเนี่ยจะมีร่างใหม่ อุซปจริงๆนะไม่ใช่ไอ้เจ้าขาคูนะเมื่อไหร่อุซปจะมีร่างใหม่กับเขาคือมาหลายปีนะ ทั้งโรบิน จินบงจินเบก็มีร่างคู่มาใช่ไหมนามิโอลูฟี่มันโคตรเยอะ ซันจิก็โคตรเยอะแต่อุซปร่างใหม่เมื่อไหร่จะมาอาจจะเป็นอุซป limited มาน่าจะว้าวเนาะ ประมาณนะครับอีเวนต์ของวันเกิดอุซปนะครับซึ่งยิ่งใหญ่อลังการมากๆอลังการกว่าวันเกิดลูฟี่อีกอะ <laughs> วันเกิดลูฟี่มีแจก5เพชรคือจบไปวันเกิดอุซปมีกาชาอุซปการแล้วก็อีเวนต์ของการลงด่านเนาะค่อนข้างจะว้าวมากครับแล้วก็มีการแจกของลูฟี่ตอนแก่มา1ตัวนะครับก็ไลค์ก็แชร์กดตามเพื่อกำลังใจให้ผมนะครับงานสวัสดีครับ